สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับนี่ เดี๋ยวดูสิปองจัดนะ ยกกับคูโบต้า L5018 นะ ทำทางครับ เมื่อกี้มาไม่ทันนะ ขอถอนมันเสร็จไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูอื่นทำทางก็ได้ครับ ไงเรามาไม่ทันแล้ว ว่าจะไปถ่ายฟอร์ดนะ ก็เสร็จก่อนเฉยครับ บ่ได้คลิปเลย ไม่เป็นไรครับเอาคูโบต้าก็ได้ครับ เข้าปีที่3นะรถคันนี้ ดาวเพลงครับส่งถูกนะครับ ดาวอยู่300,000 กว่านะ ส่งงวดก็ปีละ 80,000 ครับสบายๆครับแค่ตอนมันก็จ่ายได้ นี่ถ้ามีตังดาวก็ดีนะครับ เขาจะได้ส่งงวดถูกๆนะครับ ปีละ 80,000 นะฮะ5 ปีนี่แหละครับ หาแต่เช่าที่ปลูกมันนะเจ้านี้ ไม่ค่อยได้รับจ้างนะรับจ้างแต่พี่น้องนะ ปองจะจัดทางลาดยางนะ ดันไป 3-4 รอบแล้ว สงสัยทำรางลาดยางเลยครับ ไม่เหมือนวิ่งอยู่สวนมันนะ ดันจนสวยจนเป๊ะครับ ไอ้รถวิ่งสบายๆนะครับ เดี๋ยวก็จะหมดงวดแล้วครับคันนี้โอ้สุดจัด ปีละ 80,000 นี่สบายๆครับ หาได้ฮะ ยังไงก็หาได้นะ เฮ้ยงึมเลย งึมเลยครับคนขับรถ โอ้ดันจนสวยจนเป๊ะครับ กลัวรถวิ่งไม่ได้นะครับ โอ้แต่รถอีเต็กนี่ยังไงก็วิ่งได้ฮะโอ้รถอีแต๋นนะ ทางถึงจะไม่สวยเท่าไหร่ก็วิ่งได้ครับ นู่นไม่มีอะไรทำแล้ว เอาก้อนหินขึ้น โอ้ ยังไม่ได้ถอนครับ กล้องเหมือนมืดๆครับวันนี้ โอ้ คงเสร็จแล้วครับ จอดแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ เจ้าของบอกกันเหนื่อยแล้ว